ต่อมาฝรั่งไส้แดงครับฝรั่งไส้แดงปกติกิโลกรัมละหกสิบบาทหยอกแปดสิบ พิเศษให้ฮะโอ้เมื่อกี้พูดไปแล้วหกสิบอ่ะขายหกสิบ อาบน้ำได้ล้างหน้าได้ใช้แยกกันได้สารสกัดอัดแน่นถ้าไม่แน่นให้มาเหยียบเลยครับผม อันนี้แพ็คละยี่สิบห้าบาท เป็นผ้าเช็ดอเนกประสงค์ครับ เช็ดรถได้เช็ดโต๊ะได้เช็ดพื้นได้ อันนี้คือปังกรอบครับผม ปังกรอบมดน้อยใช่ครับร้อยเดียวเอาอันนี้นะแม่เมลอนไปด้วยไหม เมลอนกรอบมากฝรั่งไหม ถูกต้องครับผม อันนี้เป็นอบครับอบไร้มันมันเป็นธัญพืชจากคุณพี่ สวัสดีครับ สอบถามราคาได้เลยครับนะ อ๋อไม่มีครับมีมะนาวโหมีตาแดง มีนรกแมงดา นะจ๊ะ อันนี้น้ำพริกมะขาม มีห้ากระปุก นะครับ อันนี้จะวอง อันนี้เหลือหกสิบครับ จากแปดสิบบาท จากพรมสีนี้นะนะฮะที่เป็นรูปหัวใจเหลือยี่สิบห้าบาทจากคุณพี่ จริงๆร้านเขามีสิบเก้ารายการนะฮะ ใช่ครับผมร้านอยู่ด้านนู้นนะแต่ว่าราคาเต็มนะฮะ อ่าได้เลย แอบไปถามก็ได้นะว่าเขียนได้ไหม เชิญนะครับเชิญนะของกินก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น แหนมกระไรนะครับ ขนมกล้วยอบนะกล้วยอบสมุนไพรนะฮะหรือว่าจะเป็น ส้มโอนะฮะ หรือว่าจะเป็นหมูแดดเดียวนะครับ ฝรั่งไส้แดงนะฮะเมลอนนะครับแล้วก็น้ำพริกนะฮะอันนี้คือส่วนของกินส่วนของใช้ก็จะมียาหม่องนะฮะ สบู่สมุนไพรนะครับผ้าเช็ดอเนกประสงค์ ผ้ากันเปื้อนไอ้แม่ค้าใช้ได้เหลือสี่สิบบาทคุณเป็นผ้าทองนะแม่ที่ว่าเป็นผ้ากันเปื้อน แล้วก็ของใช้แบบนี้ พรม รูปหัวใจชิ้นละยี่สิบห้าแต่คนเยอะจัดเลยเข้ามาในนี้ก่อน ดึงคนกันดื้อๆแบบนี้เลย คุณพี่ที่อยู่หน้าประตูเชิญด้านในได้เลยจ้าด้านในหล่อมาก
ค่ะ
นะคะโอท็อปของพื้นบ้านทำเองค่ะ handmade
อันนี้แล้วก็
สบู่สมุนไพรค่ะ
เชิญจากตอนนี้เหลือห้าตัวร้อยจากห้าตัวร้อย
ทองติดสติ๊กเกอร์
คน
ตัวละยี่สิบบาท
อ่ะติดสติ๊กเกอร์
เรายังยืนยันสโลแกนเดิมนะฮะทำงานได้ทำงานได้ไม่ได้
ธนาคารเอง
เชิญค่ะคุณพี่สุดหล่อสาวสวย
เราบอกได้ว่า อันนี้คุณภาพด้อย ทำคุณภาพเดียวกับที่เราใช้เลย
ฮัลโหล
พอน่ะอยากขายให้หมู่อัน
ตอนนี้เหลือลืมพูดเวลาเลยเหลือสิบเจ็ดนาทีครับผม
เพิ่นที่ว่าน่ะนะ อ
นี่เดี๋ยวหนู
ยาหมองยี่สิบบาทถูได้เลยเด้อ
จ๋าเอาอะไรจ๋า
ถูถูถูสูตรเย็นมากของพี่น่ะ
หือ
สนใจสั่งได้ออรงออนไลน์ได้ค่ะมาพูดมาได้หมด
ค่ะ
สี่สิบ
เลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูขึ้นมาอีก
จ้ามาเลยค่ะ
อาจากคุณแม่ต้องมีผ้ากันเปื้อนไหม
เนี่ยเห็นบอกธนาคารขายดีมากหมดแล้ว
มีคนบอกขายสบู่สมุนไพรมีผ้ากันเปื้อนทำไมวะ คุณแม่อยากได้ลายไหน คุณแม่ผ้ากันเปื้อนอยู่ไหนคะ คุณแม่มาปรากฏกายหน่อยวิ่งไปถามให้หน่อยฮะ มีกี่ผืนเนี่ยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามห้าผืน ห้าผืนสองร้อยเอาไหม ห้าผืนสองร้อยหลอก แป๊บเดียวแม่คนสวยก็ใจร้อนจังเลยอะ วัยรุ่นมักใจร้อนอย่างนี้นะฮะ อ่า จะโดนดักทุบไปดิ เออนะฮะไม่เป็นไรนะอย่างน้อยหาผ้าหากบได้อยู่ ไหนคะอันนี้เมลอนค่ะเมลอนสามกล่องร้อยครับ ได้เอา หวานมากครับ เอาส้มโอไปด้วยไหมครับ ได้เลยอ่า ถุงถุงหนึ่งโลกว่า ขอบพระคุณครับผมขอบคุณนะครับถ้าอยากซื้อกลับมาซื้อได้นะ อุ้ยแม่เอาไว้สองถุงร้อยไหม เอาไว้สองถุงร้อยปะ นะเดี๋ยวถามไหมครับหกสิบ ไม่ ไม่ครับ ยังไม่ได้ถามเจ้าของร้านเลย อ่าโอเคโอเค เมลอนไหมคะ อันนี้เป็นผ้าอเนกประสงค์ครับผมหนึ่งแพ็คมีสี่ผืนยี่สิบห้าบาท อันนี้แผ่นละสี่สิบ มันเหลือสองผืน